Côte Rôtie บ้านเกิดขององุ่น Syrah เนินที่ถูกแดดแผดเผาจนได้รับฉายาว่า Roasted Slope เดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกันครับ สวัสดีครับ ผมโน้ตจาก Swirl Cellar and Wine Bar สนามเด็กเล่นของคนรักไวน์ Côte Rôtie นะครับเป็นหนึ่งชื่อที่คอไวน์พรีเมียมทุกคนต้องรู้จัก เพราะเป็นเขตในโรนเหนือนะครับที่มีชื่อเสียงมากๆนะครับแล้วก็ราคาไวน์เนี่ยเรียกว่าสูงมากๆเช่นกัน นอกจากนั้นนะครับไวน์ Côte Rôtie เนี่ยเป็นไวน์ที่ได้รับเรตติ้งนะครับจากโรเบิร์ตปาร์เกอร์เนี่ยสูงมากๆ และก็หนึ่งในนั้นนะครับเป็นไวน์ที่ได้รับ 100 แต้มจากปาร์เกอร์เป็นจำนวนครั้งมากที่สุดเลยก็ว่าได้ จะเป็นไวน์ตัวไหนนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเฉลยกันในคลิปนี้ครับ Côte Rôtie นะครับเป็นเขตปลูกไวน์ในฝรั่งเศสนะครับที่อยู่ทางตอนเหนือที่สุดของเขตโรนเหนือ โดยมีศูนย์กลางนะครับอยู่ที่เมืองที่ชื่อว่าอัมปุย แล้วก็เป็นเขตปลูกไวน์ที่เรียกว่าเล็กมากๆนะครับโดยมีพื้นที่ในการปลูกไวน์ทั้งหมดเพียง 250 เฮกแตร์เท่านั้นเอง แต่นะครับ Côte Rôtie เนี่ยก็เป็นเขตปลูกไวน์ที่มีประวัติศาสตร์ในการทำไวน์เนี่ยมายาวนานมากๆนะครับตั้งแต่สมัยโรมันเลยทีเดียว Côte Rôtie นะครับเป็นเขตที่ทำแต่ไวน์แดงนะครับโดยที่มีองุ่นพันธุ์หลักก็คือองุ่น Syrah นะครับซึ่ง Syrah เนี่ยมันก็มีต้นกำเนิดมาจากเขตโรเหนือนี่เอง โดยในเขต Côte Rôtie เนี่ยเขาจะมีการทำไวน์ออกมา 2 สไตล์ด้วยกัน สไตล์แรกก็คือเป็น Côte Rôtie ที่ทำจากองุ่น Syrah อย่างเดียวนะครับ 100% ส่วนสไตล์ที่ 2 ก็คือเขาจะมีการเอาองุ่นขาวที่มีชื่อว่า viognier นะครับมา blend กับองุ่น Syrah อีกทีหนึ่ง โดยในข้อกำหนดก็คือสามารถที่จะเอาองุ่น viognier นะครับมา blend ได้มากถึง 20% แต่ว่าทั่วๆไปนะครับ winemaker เนี่ยเขาก็จะใช้ viognier นะครับเพียงแค่ 5-10% เท่านั้นเอง โดยการทำไวน์นะครับก็คือจะเป็นการที่เรียกว่า co-fermentation ระหว่างองุ่น Syrah กับองุ่น viognier ก็คือเอาไวน์ทั้งสองพันธุ์นะครับมาหมักพร้อมกันเลย โดยไวน์นะครับทั้งสองสไตล์นะครับก็คือจะมีเอกลักษณ์และก็กลิ่นที่แตกต่างกัน สาเหตุนะครับที่ทำให้ไวน์จาก Côte Rôtie เนี่ยมีราคาค่อนข้างสูงนะครับ อย่างแรกเลยนะครับก็คือ Côte Rôtie เนี่ยเป็นเขตปลูกไวน์ที่เล็กมากๆเลยทำให้ production เนี่ยมันน้อยตาม อย่างที่2นะครับก็คือไวน์ Côte Rôtie เนี่ยเป็นไวน์ที่เรียกว่ากลิ่นหอมมากๆนะครับแล้วก็เป็นไวน์ที่ powerful นะครับแต่ elegant แล้วก็เป็นไวน์ที่มี aging potential สูงมากๆ ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับมันเป็นผลมาจาก terroir ที่พิเศษมากๆของ Côte Rôtie terroir นะครับที่พิเศษของเขต Côte Rôtie เนี่ยมาจาก 2 ปัจจัยหลักๆ ด้วยกัน อย่างแรกนะครับ Côte Rôtie เนี่ยเป็นเขตที่หนาวที่สุดในเขตโรเหนืออีกทีหนึ่งซึ่งทำให้ไวน์จาก Côte Rôtie เนี่ยเป็นไวน์ที่ acidity สวยงามสดชื่นนะครับแล้วก็เป็นไวน์ที่ elegant มากๆ ซึ่งเป็นหนึ่งใน signature ของเขตนี้เลยทีเดียว ปัจจัยที่2นะครับก็คือไร่ไวน์ส่วนใหญ่ใน Côte Rôtie นะครับจะอยู่บนเนินที่ชันมากๆ บางแห่งนะครับชันถึง 60 องศาเลยก็มี ซึ่งทำให้ต้นองุ่นนะครับที่อยู่บนเนินที่ชันเนี่ยได้รับแสงแดดได้เต็มที่ ทำให้ผลองุ่นนะครับมันมีความสุกได้เต็มที่เลย ก็เลยเป็นที่มาของชื่อ Côte Rôtie นะครับที่แปลเป็นภาษาอังกฤษตรงตัวว่า roasted slope หรือว่าเนินที่ถูกแดดแผดเผานั่นเอง ซึ่งถ้าใครนะครับได้มีโอกาสไปเยี่ยมชมไร่ไวน์บนเนิน Côte Rôtie นะครับจะรู้สึกได้เลยว่าโอ้โหอากาศมันเย็นนะครับแต่ว่าหัวเนี่ยแทบจะไหม้เลยทีเดียว แล้วก็เนินที่ชันมากๆนี่เองนะครับทำให้ cost ในการทำไวน์ใน Côte Rôtie เนี่ยมันสูงมากๆนะครับเพราะทุกอย่างเนี่ยคือ winemaker ต้องทำด้วยมือหมด ไม่ว่าจะเป็นการเก็บเกี่ยวนะครับหรือการตัดแต่งกิ่งใบต่างๆ นานา และที่สำคัญนะครับด้วยความที่เนินมันชันมากๆนะครับทำให้ดินเนี่ย มันถล่มง่ายมากๆนะครับ winemaker เนี่ยเขาต้องเอาอิฐมาก่อนะครับแล้วก็ทำให้ ไร่ไวน์เนี่ยเป็นขั้นบันไดเพื่อป้องกันการถล่มของดินลงมานะครับตรงนี้ก็คือเป็นการเพิ่ม cost เข้าไปอีก ใน Côte Rôtie นะครับจะมีตำนานนะครับเกี่ยวกับสาวผมบลอนด์และก็สาวผม brunette อยู่เรื่องหนึ่งที่ทุกคนต้องรู้จัก เรื่องมีอยู่ว่ามีขุนนางคนหนึ่งนะครับชื่อว่าลอร์ดเมาชิรองนะครับเขามีลูกสาวสวยมากๆนะครับสองคนด้วยกัน คนแรกเนี่ยมีผมสีบลอนด์ส่วนคนที่สองเนี่ยมีผมสี brunette น้ำตาลแดง เมื่อลูกสาวทั้งสองคนนะครับใกล้ถึงวัยที่จะต้องแต่งงานออกไปนะครับ คุณพ่อก็ให้มรดก สำหรับสาวผมบลอนด์นะครับ คุณพ่อนะครับให้ไร่ไวน์อยู่บนเนินที่มีดินสีออกไปทางสีเหลืองสีอ่อนกว่า ส่วนคนที่สองนะครับคนที่มีผมสีน้ำตาลแดงเนี่ยคุณพ่อก็เลือกให้ไร่ไวน์บนเนินที่มีดินเป็นสีที่มีสีน้ำตาลเข้มกว่า ซึ่งเนินทั้งสองแบบนะครับก็จะมีชื่อเฉพาะก็คือ Côte Blonde นะครับเนินสีเหลือง กับ Côte Brune นะครับเนินสีน้ำตาล ซึ่งเป็นดินนะครับที่เป็นเอกลักษณ์ 2 แบบใน Côte Rôtie นั่นเอง เริ่มกันที่ Côte Blonde นะครับซึ่งเป็นบริเวณที่อยู่ทางตอนใต้ของ Côte Rôtie นะครับ ดินในบริเวณนี้นะครับจะเป็นดินที่เป็นหินไนส์สีเหลืองนะครับ แล้วก็ไวน์จากเขตนี้จะเป็นไวน์ที่ elegant กว่านะครับมีกลิ่นที่หอมมากๆนะครับแล้วก็เป็นไวน์ที่พร้อมดื่มเร็วกว่าไวน์จากเขตนี้นะครับมักจะเป็นไวน์ที่ blend ระหว่างองุ่น syrah นะครับกับองุ่น viognier ซึ่งไม่ต้องสงสัยเลยเพราะว่าทางตอนใต้ถัดจาก Côte Blonde ไปนะครับก็คือเป็นเขตที่เรียกว่า condrieu ซึ่งเป็นเขตที่มีชื่อเสียงมากๆในเรื่องของไวน์ขาวที่ทำจากองุ่น viognier นั่นเอง ต่อกันด้วย Côte Brune นะครับที่อยู่ทางตอนเหนือของ Côte Rôtie นะครับดินในเขตนี้จะมีสีเข้มกว่านะครับเป็น mica schist สีน้ำตาลนะครับแล้วก็ไวน์จากเขตนี้จะเป็นไวน์ที่ powerful กว่า เป็นไวน์ที่แทนนินเยอะกว่า และก็เป็นไวน์ที่ต้องเก็บนะครับอย่างน้อย 5-10 ปีนะครับถึงจะพร้อมดื่มได้ แต่เมื่อพร้อมแล้วก็คือจะเป็นไวน์ที่ complex มากๆ แล้วก็เป็นไวน์ที่ เรียกว่าจบยาวมากๆเลย ไวน์จากเขต Côte Brune นะครับก็คือจะเป็นไวน์ที่ทำจากองุ่น syrah 100%กลิ่นของไวน์ Côte Rôtie นะครับที่ผมมักจะได้นะครับก็คือจะเป็นพวกผลไม้แดงนะครับแล้วก็ผลไม้ดำปนๆกันนะครับไม่ว่าจะเป็น เชอร์รี่นะครับหรือว่าพลัมนะครับแล้วก็จะมีกลิ่นพวกเครื่องเทศนะครับกลิ่นหนังจางๆนะครับ แล้วก็ถ้าเป็น Côte Rôtie นะครับที่มาจาก Cote Blonde เนี่ย จะมีกลิ่นที่หอมมากๆเป็นกลิ่นพวกดอกไม้นะครับที่ได้จากองุ่น viognier นั่นเองในปากนะครับ Côte Rôtie เนี่ยจะเป็นไวน์ที่ body ค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็เป็นไวน์ที่แทนนินค่อนข้างหนานะครับแต่ว่านุ่มนวลแล้วก็ละเอียดมากๆที่สำคัญก็คือ Côte Rôtie เนี่ยจะเป็นไวน์ที่ acidity นะครับสวยงามมากๆนะครับเรียกว่าเป็น Syrah ที่ elegant มากที่สุดในโรเหนือทั้งหมดนะครับแล้วก็ elegant มากที่สุดในโลกเลยก็ว่าได้ เท่านั้นไม่พอนะครับ Côte Rôtie เนี่ยเป็นไวน์ที่มี aging potential สูงมากๆนะครับโดยเฉพาะ Côte Rôtie ที่ปลูกอยู่ใน Côte Brune นะครับ ไวน์เนี่ยต้องเก็บนะครับอย่างน้อยก็คือ 5-10 ปีนะครับหรือว่าบางตัวเนี่ยมากกว่านั้นด้วยซ้ำนะครับโดยที่ ไวน์ Côte Rôtie ดีๆนะครับเมื่อเก็บจนถึงอายุที่พร้อมแล้วเนี่ยถ้าใครมีโอกาสได้ดื่มนะครับมันจะเป็นประสบการณ์ที่เรียกว่าลืมไม่ลงเลยทีเดียวเพราะว่าไวน์เนี่ยมันจะ elegant มากขึ้นอีกนะครับก็คือ body เนี่ย มันพริ้วมันบางกลิ่นหอมมากๆเปิดจุก cork ออกมานี่คือแบบกลิ่นเนี่ยฟุ้งไปทั่วห้องเลยทีเดียวนะครับแล้วก็กลิ่นมันจะออก earthy นะครับแล้วก็ผลไม้แดงนะครับหอมๆเหมือนกับเบอร์กันดี้ Pinot Noir ดีๆนะครับแล้วก็ body นะครับแล้วก็ตอนจบเนี่ยก็คือความซับซ้อนเนี่ยเทียบเท่าได้กับบอร์โดเก่าเก็บ ที่อร่อยๆเลยทีเดียวเป็นประสบการณ์แล้วก็เป็น character ของ Côte Rôtie ที่ทำให้ไวน์จากเขตนี้มีราคาที่สูงมากๆนะครับแล้วก็เป็นมีชื่อเสียงมากๆอีกเขตหนึ่งโดยไวน์ Côte Rôtie นะครับเป็นไวน์ที่ได้รับเรตติ้งจากโรเบิร์ตปาร์เกอร์เนี่ยสูงมากๆนะครับ Côte Rôtie ที่ได้เรตติ้งเป็น100แต้มเต็มนะครับมากที่สุดของโรเบิร์ตปาร์เกอร์เนี่ยก็คือมากกว่า30 ครั้งนะครับก็คือ Côte Rôtie จากกิเกานั่นเองสำหรับ top vintage นะครับที่ผมอยากจะแนะนำให้คอไวน์ Côte Rôtie นะครับก็จะมี 2009 นะครับ 2010 ซึ่ง 2 ปีนี้เป็นปีที่เรียกว่าเป็นปีทองของ Côte Rôtie เลยทีเดียวส่วนตัวนะครับผมเพิ่งได้ดื่ม ไวน์ลาวิเยนะครับปี 2009 นะครับซึ่งเป็น single vineyard ใน Côte Brune นะครับจะบอกว่าตอนนี้มันเพิ่งเริ่มพร้อมนะครับและเป็นไวน์ที่เรียกว่ากลิ่นอายของเบอร์กันดีดีๆเก่าๆเนี่ยมันเพิ่งเริ่มโชว์ออกมานะครับแล้วก็เป็นไวน์ที่เรียกว่าหอมแล้วก็อร่อยมากๆแต่ว่ายัง ไปได้อีก 4-5 ปีเลยทีเดียว2 ปีนี้นะครับ 2009-2010 เนี่ยเห็นที่ไหนก็คือเก็บที่นั่นเลยนะครับไม่ต้องลังเล ปีที่ดีอีกนะครับก็จะมีปี 2015 นะครับปี 2018 นะครับและล่าสุดก็คือปี 2019 นะครับซึ่งเป็นปีใหม่ที่ ไวน์ Côte Rôtie เนี่ยทำออกมาดีมากๆนะครับผม ได้ดื่มไวน์จาก Côte Blonde นะครับในปี 2019 ไปแล้วขอบอกได้เลยว่าหอมมากๆ แล้วก็ผลไม้เนี่ยสุกกำลังดีจบเนี่ยเนียนมากๆเลยสำหรับใครนะครับที่อยากจะเริ่มลองไวน์จาก Côte Rôtie นะครับ ด้วยความที่ไวน์จากเขตนี้มีราคาค่อนข้างสูงนะครับ ผมขอแนะนำนะครับให้ไปหา Côte Rôtie ที่เป็น blend นะครับ จาก vineyard หลาย ๆ ที่นะครับไม่ว่าจะเป็น blend จาก Cote Blonde บวกกับ Côte Brune หรือ Côte Brune อย่างเดียวหรือก็ Cote Blonde อย่างเดียวก็ตามนะครับ ไวน์ที่เป็น blend จากหลาย vineyard เนี่ยราคาจะน่ารักกว่านะครับ ถัดมานะครับผมแนะนำให้ไปลองหาไวน์ที่เป็น single vineyard จาก Cote Blonde นะครับซึ่งอย่างที่บอกไปตอนแรกก็คือเป็นไวน์ที่พร้อมดื่มเร็วกว่า และเป็นไวน์ที่กลิ่นหอมและก็นุ่มนวล elegant กว่า แต่ถ้าใครนะครับที่อยากจะลองสุดยอดไวน์จาก Côte Rôtie นะครับ ต้องไปหานะครับ single vineyard จาก Côte Brune นะครับซึ่งเป็นไวน์ที่อย่างที่บอกไปตอนแรกนะครับเป็นไวน์ที่ต้องเก็บเป็น 10 10 ปีถึงจะพร้อมดื่มนะครับ แต่ถ้าพร้อมแล้วนะครับก็คือเป็นประสบการณ์ที่เรียกว่าลืมไม่ลงแน่นอนสำหรับใครนะครับที่อยากจะได้ ไวน์ Syrah นะครับจาก Côte Rôtie ที่ราคาน่ารักกว่านั้นนะครับผมขอแนะนำนะครับให้ไปหา ไวน์ Côtes du Rhône นะครับที่ทำจากองุ่น Syrah 100%นะครับจากโปรดิวเซอร์ที่อยู่ใน Côte Rôtie ซึ่งส่วนใหญ่โปรดิวเซอร์พวกนี้เขาจะมีไร่ไวน์หรือไร่องุ่นรอบๆ Côte Rôtie นะครับ ที่แม้ว่าดินอาจจะไม่ได้ดีเท่านะครับแต่สไตล์ก็ยังใกล้เคียงอยู่และราคาเนี่ยน่ารักและก็จับต้องได้มากกว่าเยอะและนี่นะครับก็คือเรื่องราวของ Côte Rôtie นะครับเขตไวน์พรีเมียมอีกหนึ่งเขตนะครับที่คอไวน์พันธุ์แท้นะครับทุกคนไม่ช้าก็เร็วต้องรู้จัก แล้วเดี๋ยวพบกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ